อีสานนัวสวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งกับทอดปลาตะเพียนค่ะ อันนี้ต้นบักหุ่งต้นนี้ดกคักอีหลีค่ะ แล้วก็หน่วยมันก็หน่วยยาวยาวใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่ค่ะ กินเบิดปีก็ยังบ่เบิดอยู่ค่ะ เพราะว่ามันดกแรงค่ะ สับบักหุ่งแล้วเพิ่นก็สิไปทอดปลาตะเพียนค่ะ ปลาตะเพียนก่อนทอดจะหมักใส่กระเทียมก่อนเด้อค่ะพี่น้อง กระเทียมทุบทุบใส่ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือชูรสเล็กน้อยค่ะ ให้มันนัวค่ะ ขาดบ่ได้อีหลีผงนัว นี่ค่ะ ใส่สองอย่างส่ำนี้ล่ะค่ะ หมักไว้จักคราวก็เอาไปทอดค่ะ ทอดปลานี่จะต้อง อ่า ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้มันร้อน ให้มันเดือดซะก่อนจั่งเอาปลาลงไปค่ะ ปลาตะเพียนนี่มันก้างหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเนื้อมันแซ่บแซ่บค่ะ ปิ้งกินก็แซ่บค่ะ ค่ะ ทอดจนเนื้อกรอบกรอบค่ะ กรอบข้างนอกนุ่มข้างในอยู่ค่ะพี่น้อง กลิ่นก็หอมคักค่ะ น้ำมันเหลือก็ทอดปลาทูนำอีกสักตัวหนึ่งค่ะ แถม ทอดปลาเสร็จแล้วก็ตำบักหุ่งค่ะ มื้อนี้กินแบบง่ายง่ายพี่น้อง ตำบักหุ่งกับปลาทอดนี่ล่ะจ้า ตำแบบรสชาติบ้านบ้านเนาะค่ะ ผักกันจองค่ะ ผักกันจองสดค่ะ บ่ได้ลวกเด้อค่ะ แล้วก็สิมีหน่อไม้ต้มค่ะ แล้วก็บักเขือค่ะ ส่วนเครื่องตำบักหุ่งก็คือเก่าค่ะ พริก กระเทียม มะเขือเทศ บักนาว มื้อนี้ใส่น้ำบักขามเปียกนำพี่น้อง ก็เอาบักขามเปียกค่ะมาละลายในน้ำร้อนค่ะ ก็มาตำบักหุ่งค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ อยู่บ้านจะกินพริกอันนี้ล่ะค่ะ พริก พริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกบ้านค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่มันแซ่บแซ่บค่ะ ตำพริกแล้วใส่บักนาว บักเขือเทศ ใส่น้ำบักขามเปียก ชูรส น้ำปลา ปลาร้าค่ะ ปรุงแล้วก็ยั่วให้มันเข้ากันค่ะ มันจะออกรสชาติส้มส้มนัวนัวค่ะพี่น้อง ส้มนัวคุ้ยกับข้าวเหนียวนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปยั่วค่ะ ปูนี่ถ้ามีก็ใส่ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีก็บ่ใส่ จะเอามาต้มก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำบักหุ่ง กินกับปลาตะเพียนทอดแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บนำกัน สวัสดีค่ะ